And have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมขอวิงวอนราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินไอ้พวกชอบโกงชอบกินไอ้พวกกังขินอย่าเลือกเข้าไป เลือกแต่คนดี ยังมีอยู่อีกมากมายแล้วพี่น้องจะสุขใจ จะพาชาติไทยเรารุ่งเรือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มัวนั่งคันหูอยู่ อะไรกัน
<laughs> มาช่วยเกาเออ
โอ้ยรายการเลยเห็นไหมเนี่ยคันหูไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านไม่ได้ติดตามข่าวจะไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เออ อ่า นึกว่าเป็นหูน้ำหนวกอะไรหรือเปล่านึกว่าคันหงคันหูมดเข้าหู
เออจะไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เขาร้องยังไงเนี่ยอุ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
อ่า อ่า
คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที
อ่า อ่า
ไอคนแต่งนี่มันก็นะ
เออ
อันไหนเฮียให้ดูสิ
นะดูดูดูนะดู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 ภาพ
จะ
ภาพคันหู
คลิปเราก็มีนะฮะจะให้ดูก็เกรงใจ เดี๋ยวกลายเป็นผู้แทนยี่สิบห้านอ
โอ้ย ถ้าเต้นคงยิ่งกว่าตับตับตับอีกนะ
โอ้โห น้องเอ้ย เนี่ยเขาชื่อวงเทอร์โบมิวสิก
เออ เออ
เขาบอกว่าวงเขาอ่ะมีมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
อืม
แล้วคนที่คุมวงตัวนี้เขาก็รับ อันนี้มารับอะไรอ่ะ สืบทอด
อ่า
คุณอะไรยายวรนาถ
เออคุณยายวรนาถ
ทายาทอสูรดูแลวง
โอ้โหนี่ พูดถึงไอ้ วงดนตรีแบบ local อย่างเงี้ย
ครับ
แบบที่ไม่ไม่มาอยู่บนดิน ว่าคนดูเยอะนะ
อันนี้เขาไม่ใช่
งานเขามีทุกวันด้วย
ไม่ใช่อันนี้เขาเป็นวงที่เล่นตามผับ
อ่า
คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเกิดขึ้นคือว่า เจ้าของวงเนี่ยเขาเอาคลิปที่ถ่ายที่แสดงในผับเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
มาออนไลน์ทาง YouTube
อ่าอ่าอ่า
คนก็เข้าไปดูกันเป็นแสนๆ
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก็ตกใจ
จะจะแบน
เออไม่ตกใจเข้าไปดูบ้าง
จะแบนกัน เอาจะไปดูดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงวะ
เออไงแล้วก็แล้วก็กลัวตัวเองติดใจ
เออ
เรื่องเรื่องคือก็กลัวตัวเองติดใจก็เลยจำเป็นต้องแบน
เออ
<laughs> เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวต้องเสียตังค์ไปดูตามผับตามบาร์อะไรพวกนี้ที่เขาโชว์อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ รีบแบนซะก่อน
อืมก่อนที่จะติดใจ
คือท่าเต้นของนักร้องคนนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นภาพภาพเมื่อกี้สักครู่นะฮะเขาเขาจะนุ่งเกงสั้นมากแล้วเวลาเต้นเขาก็จะลูบเป้าแบบ
นะฮะ อ่า ไมเคิล
ไมเคิลแจ็คสันนะแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิง
ก็ไม่รูปนะเขาเกานะ
เป็นผู้หญิงเขาทั้งลูบทั้งแอนเลย แล้วเขาเป็นผู้หญิงมันหนักเลียดอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> เออ
แต่เขาก็แย้งว่าแหมทีพวกโคโยตี้พิตตี้
อืม
เต้นในผับอ่ะลูดเสามันหนักกว่านี้อ่ะเออทำไมเต้นได้
อืม ตอนนั้นเขาเตะเขารูปอย่างเดียวไงนี่มีร้องด้วยไง
เออเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่คุยกัน
คัน อ่า
สลับกับเรื่องการเมืองนะครับ
ครับ
การเมืองเมื่อวานนี้ก็หาเสียง
อืม
ยังเป็นข่าวหาเสียงกันตามปกติ
ครับ
แล้ววันนี้พฤหัสแล้วนะฮะพรุ่งนี้ศุกร์
อ่า อีกสามวัน
เสาร์แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับ
รวมนี้เป็นสี่
คืนวันเสาร์ต้นเดือนอย่าลืมนะฮะว่ามันเป็นวันเลือกตั้งไม่ต้องโทรเรียกเพื่อนไปดิ้งที่ไหน
อ่า วันที่สองมันจะมีหมามาหอนไหม
<laughs> นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเรื่องหมาหอนเนี่ยเราก็จะคุยกันนะครับวันนี้นะฮะ
เออ ตอนเช้าไก่ก็ขัน
เออเนี่ยเพราะผมอยากอยากรู้เหมือนกันว่าบ้านคุณผู้ชมก่อนเลือกตั้งสามวันหมาหอนหรือไม่
ครับ อ่าฮะ
นะฮะแล้วไม่หมามันต้องหอนไล่กระสุนดินดำเนี่ยมันเป็นยังไง
กระสุนดินดำ
เออเขาบอกเป็นเป็นเป็นช่วงที่กระสุนดินดำสะพัด
อ๋อลูก อ๋อฮะ
นะครับแล้วหมาก็หอนแล้วหมามันปกติหมามันหอนผีไม่ใช่เหรอ
ครับ อ่าอ่า
ใช่ไหมแล้วไม่หมามันมาหอนกระสุนดินดำอ่ะ
อืมนั่นน่ะดิหนวกหูมันเหม็นมีกลิ่น
อ่ะให้ดูก่อนจะเบรกนะฮะอันนี้ก็เป็นคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้ก็คือรถไฟนะครับ
ครับ ครับ แถลงนโยบายเป็นรถไฟเลย
ใช่นะฮะเขาชี้แจงนโยบายความ อะไรเนี่ยโครงการรถไฟความเร็วสูงนะฮะเส้นทางต่างๆแล้วก็รถไฟรางคู่
สร้างทางรถไฟ ครับ ถ้าได้เป็นเขาจะสร้าง
คุณยิ่งลักษณ์ จะสร้างอะไรบ้าง
อืม
ส่วนคุณอภิสิทธิ์นะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ไปนนทบุรีครับ
ครับ ครับนนทบุรี
ไปนนทบุรีนะฮะ ไปอัมพวา
อืม
แล้วก็ โดนเหมือนเคยครับ
ครับ
ชูป้าย
โดน
และเห็นบอกว่าจะเป็นลมด้วยนะไปที่แถว
ใช่ ทำงานเออหาเสียงหาเสียงหนักที่ที่หาเสียงที่มหาชัยลมแทบจับ
อัมพวา ลมแทบจับเลยใช่ไหม
อืม
ลมจับแกอยู่ฮะ
นั่นน่ะดิจับไม่ได้คนเราก็จับไม่ได้ลมมันก็วูบไป
จับไม่ติด และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากเรื่อง
ครับ
คันหูนะครับวันนี้ที่จะคุยกันนะฮะมีคันหู
ครับ มีคันอะไรอีกครับ
มี <laughs> ไม่ใช่
จะมีคันอะไรอีก
มีมีไอ้ไอ้นักร้องวงนี้ที่เป็น Talk of the Town เนี่ย
อ๋อ นึก นึกว่ามีคันอะไรอีก
มีเรื่องหมาหอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง นี้ครับ ป้ายหาเสียงล่าสุดของประชาธิปัตย์
ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะมีป้ายตามจุดแล้วเขาจะเอาสติกเกอร์อันหนึ่งไปติดแล้วเขาจะเขียนว่าผมจะ
อ่าอ่าอ่า
ดูแลพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับ
แต่จะไม่ช่วยล้างความผิดให้ใครคนใดคนหนึ่ง
ให้คน อ่า
อันแน่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะถาม
ครับ
จะทำให้คะแนนเขาเพิ่มขึ้นหรือลดลงโปรดฟันธง
ครับ ครับ
สักครู่หนึ่งคุยกันครับ
ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ผมขอวิงวอนราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินไอ้พวกชอบโกงชอบกินไอ้พวกกังฉินอย่าเลือกเข้าไป เลือกแต่คนดี ยังมีอยู่อีกมากมายแล้วพี่น้องจะสุขใจ จะพาชาติไทยเรารุ่งเรือง
ที่คุณผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้ คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเทคโนโลยีที่เลียนแบบการมองเห็นที่คมชัดคม